มาถึงครัวกันบ้างเฟอร์นิเจอร์ของครัวทั้งหมดตู้ชั้นชั้นแผงแผงนี้แผงนี้แผงนี้ ทำจากพี่แอดเป็นครัวเดียวกับบ้านนู้นทำจากที่นี่เลย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็คือว่ามดอะออกแบบเองทั้งหมดเลือกสีเรื่องขนาดโดยที่มีทางทีมของพี่แอดเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับที่ปรึกษาของเราคือจริงๆครัวนี้เป็นครัวเล็กที่มากับบ้านมันขนาดน่าจะสองคูณสามประมาณนี้ค่ะการดีไซน์ของมดเนี่ยอย่างอันดับหนึ่ง ก็คือว่าความสวยงามเนี่ยแหละที่มดตั้งใจที่จะให้มันออกมาเป็นแบบนี้แล้วมันก็ออกมาแบบว่าสมบูรณ์ตามที่ชอบ สองก็คือข้างบนเราต้องไม่เสียของสไตล์ของมดอะก็คือว่าการเก็บของเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ข้างบนจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นสำหรับมดมันไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเอาไว้เก็บของเกี่ยวกับครัว แต่ถ้าบ้านไหนของเยอะข้างบนนั้นก็เป็นที่เก็บที่ดีมากซึ่งจุ นะคะส่วนข้างล่าง เราก็ตามการใช้งานตามการใช้สอยกันไปก็จะมีที่เป็นที่ใส่ ช้อนส้อมต่างๆ อาจจะเป็นอุปกรณ์ใส่พวกซิปล็อกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรแล้วก็ใส่ที่ลิ้นชักส่วนอันนี้ก็เป็นที่ใส่จานชามของเราอันนี้เราเป็นจานชามที่เรามีอยู่แล้วจากบ้านหลังนู้นเราก็เลยแบบเออก็ดีแล้วเอามาไว้หลังนี้ด้วยเลยเพราะหลังนู้นคือเต็มมาก อันนี้ก็เป็นที่ใส่ เครื่องปรุง เราก็ดีไซน์ให้มันมาอยู่ใกล้ๆกับโซนที่เป็นเตาแก๊สนั่นเองนะคะ อ่าต่อมาอ๋อยังไม่จบ อันเนี้ย วัสดุวัสดุจริงๆอันนี้ไม่ใช่ไม้นะคะมันเป็นซีเมนต์บอร์ดแปะลามิเนตกันน้ำลายไม้นั่นเองซึ่งจากการใช้งานบ้านนู้นมาแล้วสองปีครึ่ง ถือว่าทนพอใช้ได้แต่ว่ามดไม่ได้มา ตำน้ำพริกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นแต่ก็คือใช้สับกระเทียมหั่นนู่นนี่ก็แก๊กก็แก๊กลืมมันมันทำได้อะมันทนแล้วมันกันน้ำแล้วมันสวยคือเราสามารถจะเลือกได้แล้วคือแบบอะของพี่แอดเขามีแบบให้เลือกแบบเยอะมากเยอะแบบเป็นเป็นร้อยร้อยสีเลยอะที่เป็นสีไม้ ส่วนอันนี้ก็ไม่ใช่ไม้ เหมือนกันวัสดุก็คือจะเป็นข้างในโมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรเพราะตรงนี้มันไม่ต้องกันน้ำแล้วแหละแต่ว่าเขาแปะด้วยลามิเนตลายไม้เหมือนเดิมซึ่งมันจะสวยมากเลยดูดิคือ detail มันจะแบบ เนี่ยเหมือนลายไม้เลยใช่ไหมเราเลือกเองนะเราแบบ happy มากแล้วก็ตะขอเนี่ยก็คือแบบในดีไซน์มาเพื่อแบบว่า เห็น reference มาแล้วแบบเฮ้ยของต่างประเทศอะสวยจังเลยแต่เขาเป็นไม้แทนเนาะแต่เราไม่มีเราก็แบบเราอยากให้มันเป็นแบบว่าโทนไปในทิศทางเดียวกันอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นแบบนี้ซึ่งจริงอันเนี้ยมันคนละสีกันนะเราอยากได้อันเนี้ยเป็นแบบไม้แบบดิบๆสีดิบๆเราก็ออกมาเป็นอันนี้ก็โอเค แล้วก็ชั้นวาง อันนี้ก็เป็นของพี่แอนเหมือนกันก็สีเดียวกันนะคะ เราก็ดีไซน์มาให้มันแบบเป็นอย่างนี้ไว้วางของวางนู่นวางนี่อันนี้คือเป็นแบบเจาะยึดกับข้างใน เอาไว้ซึ่งจริงๆอย่างนี้เราต้องแจ้งเขาว่าเราจะไว้อะไรเขาจะได้เอ่อเพื่อที่จะรู้ว่า เขาจะต้องแน่นหนาแค่ไหนรับน้ำหนักอะไรยังไงบ้าง ส่วนต่อมาเรามาพูดถึงตู้นี้อันนี้ก็จะเป็นของ Omo Chasaka นะคะจริงๆแบรนด์นี้โมใช้ของเขาเยอะคือคือมันไม่ใช่เป็นแบรนด์สิมันเป็นร้านร้านใน ไอ จี ที่เราแบบใช้บริการกันมานานมาก Omo Chasaka จะเป็นแบบ ขายของแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะของซักก้าของน่ารักของที่แบบจัดระเบียบเป็นแนวญี่ปุ่นแบบมากๆลองไปตามดู ไอ จี Omo Chasaka นะคะ โอเค ต่อมาก็คือเป็น option พวกก๊อกน้ำอ่างซึ่งเราใช้ของ Hafele นี่เยอะมากนี่ก๊อกของ Hafele แบบ เขาดูแบบแข็งแรงอ่ะคืออันเนี้ยราคาเขาก็ประมาณแบบ เหมือนจะประมาณ หกเจ็ดพันนะแล้วก็แบบดึงออกมาได้มาชอบตรงที่แบบ แล้วมันเป็นแบรนด์ที่แบบเออเขาเขาดูแลเราได้อะไม่ใช่แบบบางทีมันมีของจีนอะที่สั่งมาถูกกว่านี้แต่ว่า ถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมาใครจะ service เราถูกไหมคะลองคิดคือมดอะเคยมีเหมือนกันที่แบบว่าซื้อของจากจีน เฮ้ยมันถูกกว่ากันแต่สุดท้ายแล้วพังก็ทิ้งค่ะจบซ่อมก็แพงแล้วก็ไม่มี service อะไรดูแลอันนี้คือ Hafele เขาก็แบบดูแลเราได้อ่างก็ของ Hafele ซึ่งมันเป็นไซส์เล็กก็จริงนะแต่มันลึกมากลึกซึ่งแบบว่าเฮ้ยเราไม่ต้องไปซื้ออันใหญ่ก็ได้ซึ่งแบบตอนแรกก็เครียดเหมือนกันว่าเอ้ยแล้วครัวเล็กอ่างใหญ่มันจะเป็นยังไงซึ่งจริงๆแล้วเราก็เลยแบบเอ้ย Hafele มี อ่างไซส์สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ลึกเราก็เลยแบบ happy มากส่วนปลั๊กส่วนปลั๊กมาที่นี่มีบางคนเป็นห่วงปลั๊กเราเราจะเดินปลั๊กไปตรงนี้เรื่องของเรื่องคือมันเป็นปัญหาของบ้านใครบ้านมันคือจะมีคนเป็นห่วงเยอะว่าเฮ้ยเอาปลั๊กมาอยู่ตรงนี้ได้ไงมันใกล้กับอ่าง เข้าใจค่ะคืออย่างเราอะน้ำมันลงตรงเนี้ย มันน้อย มันมันโอกาสน้อยมากที่มันจะจะไปถึงตรงนู้นแล้วก็ เด็กก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเด็กเขาไม่ได้ สูงไปกว่านี้แล้วแล้วก็ ซึ่งจริงๆโอเคถ้าอยากป้องกันจริงๆอ่ะมันก็เอาจุกอ่ะมาอุดได้นะแต่ว่าเราไม่เพราะว่าเราอ่ะเคยใช้พวกก๊อกเซนเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้ว เวลามันหมดเอ่อมันเขาเรียกว่าแบตหมดเราก็เสียบชาร์จเราก็เสียบกับตรงนี้ได้หรือบางทีเรามีอุปกรณ์ที่จะต้องใช้กับณณจุดตรงนี้ที่เราเว้นไว้จะเป็นเครื่องกรองบ้างหรืออะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กบ้างที่มันจะต้องเสียบปลั๊กหรือแบบความจำเป็นของเราแต่ละบ้านเราก็สามารถที่เสียบตรงนี้ได้ซึ่งอันนี้ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้เป็นห่วงอะไรแต่เราก็ต้องขอบคุณที่หลายๆคนเป็นห่วงมาว่าเฮ้ยทำไมก๊อกมาอยู่ตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วเราจะเลยให้ดูว่ามัน แทบจะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเรานะคะ
우리말은 할 줄 아니?
너의 집은 어디니?
โอเคต่อมา อันเนี้ยเราเพิ่มเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ มากับทุกหลังเลยอะอย่าง Hafele เขาจะมีแบบจุกตรงเนี้ยมาให้อยู่แล้วเราก็ถอดออกมาแล้วเราก็ใช้เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ นี่มีไฟเปิดก็จะมีไฟขึ้นมา ซึ่ง ตอนแรกอะเขาเรียกว่าอะไรตั้งแง่กับเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ มาก เพราะว่าเคยไปกิน ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วล่ะ แล้วมันรู้สึกว่ามันแบบไม่อร่อยอะรสชาติมัน มันฝืดๆมันขมๆมันแปลกๆอะไรเงี้ย แต่วันนี้ก็คือแบบทดลอง อันเนี้ยทดลองเขาให้ทดลองเป็นของแบรนด์โยมิสึเราไว้ happy ก็เลยแบบติดตั้งทุกทุกหลังเลยรวมไปถึงหลัง renovate ด้วย เวลาใช้ก็จะเป็นตัวนี้อ่ะมาดูข้างล่าง จริงๆแล้วตัวเนี้ย ตรงตัวเครื่องมานะคะ มันสามารถตั้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะ ซึ่งซึ่งเนี่ยอย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าเราเครื่องตั้งอยู่บนนี้เราก็เสียบปลั๊กตรงนี้ได้เลย เพราะเครื่องมันต้องเสียบปลั๊ก แต่มันก็สามารถที่จะแอบอยู่ด้านใต้ของเราได้ จุ๊บนี่ นี่ก็คือตัวเครื่องอ่ะมันตั้งข้างบนได้เพราะเขาตัวเครื่องเขาเขาไอ้นี่นะ คือเขาแบบสไตล์เขาน่ารักนะ สวยดี แล้วระบบเขาดีคือจะมีเนี่ยสองอันที่เปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรไส้กรองเนาะสองอัน แล้วก็มันจะมีปุ่ม flush ด้วยอ่ะก็คือว่าถ้าเราไม่ค่อยใช้อ่ะก็ให้ flush กด flush แล้วมันก็จะ flush จริงๆเขาจะมีอัตโนมัติของเขาแหละ แต่ว่าเรากดเองก็ได้ แล้วก็จุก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 เปิด อันนี้ของอีเกียค่ะ อันนี้สั่งของอีเกียมา มันก็ match กันอยู่นะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเราก็ตามบริษัทที่เขา built in นะคะ เราก็สามารถที่จะแบบ เออขออันนี้ไปเองได้ไหม แล้วก็เลือกให้มัน matching กันได้ อ่ะโอเค ต่อไปก็จะเป็นเซตที่เราชอบมากแล้วก็คนถามกันเยอะมากก็คือว่าเป็นของ Hafele เหมือนกันค่ะ เป็นเตา induction กับเครื่องดูดควันนั่นเอง จริงๆแล้วของ Hafele เนี่ยเขาจะมีแบบใหญ่กับแบบเล็ก ซึ่งแบบมดเลือกแบบเล็กมาเพราะว่าครัวเราเป็นครัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยเรามันก็แบบเอ้ยมีสอง ใช้ได้สองอันพอดี ส่วนที่ดูดควันตรงนี้จะขอ present นิดนึงชอบมาก คือถ้าเราไม่ได้ใช้อยู่อ่ะเราก็เก็บไปแบบเรียบร้อยซึ่งถ้าเรา นี่ ถ้าเราต้องการทำอาหารมันก็จะดูด ดูดเปิดมาเนี่ยมันก็จะดูดอัตโนมัติเลย แล้วก็จะมีไฟออกมาทำเสร็จแล้วก็ปิดเก็บ ปุ๊บมันก็แบบเฮ้ยเออดีนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็เลือกได้ว่าเราจะเอาเป็นแบบหมุนเวียนแบบสำหรับแบบ กรุบกริบไม่ได้ทำอาหารแบบผัด ผักบุ้งไฟแดงพริกผัดพริกแกงที่แบบกลิ่นอลังการอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เลือกที่จะต่อออกข้างนอกได้แต่พอดีว่ามอดทำเป็นครัวเล็ก แล้วก็เลือกเซตครัวมาไว้ฝั่งนี้ มันก็จะแบบเรื่องเยอะนิดนึง ถ้าจะต่อออกไปข้างนอกเราก็เลยเอ้ยไม่ต่อหรอกทำแบบนี้ไปแหละง่ายดี ส่วนพวกเนี้ยพอเราไม่ต่อออกอะตู้อะไรเงี้ยเราก็แบบเก็บของได้ทั้งหมดนะคะอ่ะส่วนจุกจิกจุกจิกจุกจิกนั่นก็เป็นของมัมมี่มินิมอลนั่นเอง ต่อมาอ๋อพวกเนี้ยมีคนถามมาเหมือนกัน พวกเนี้ยแบรนด์พวกเนี้ยอันเนี้ยมดสั่งมาจากจีมาร์เก็ตนะคะจากมาจากเกาหลีเลยก็คือ ถ้าใครอยากจะสั่งอะไรที่ของเกาหลีอ่ะก็ลองไปสั่งจาก Gmarket ได้นะ มันจะคำนวณภาษีอะไรต่างๆมาให้เรียบร้อยเลยก็จ่ายไปทีเดียวเลยแล้วเขาก็มาส่งให้ที่บ้าน
Like a song that I sing in the morning on a perfect holiday. You're like
ต่อมาต่อมา จะเป็นอันนี้ค่ะอันนี้น่ารักตู้เย็นวินเทจ ของ Hafele เหมือนกัน คือโอเคนะความเย็นแบบเย็นเจี๊ยบเลยอะเย็นจนแบบว่าจะต้องมาเปิดเหลือแค่เบอร์สองพอ คืออย่างว่าแหละครัวเราเป็นครัวแบบไซส์เล็กใช่ไหมแล้วก็เอาแค่นี้พอ ก็มีช่องมีอะไรต่างๆ มีช่อง freeze มี อะไร ต่างๆ พอจะใช้สำหรับแบบว่าครอบครัวเล็กๆ อยู่ได้ แต่มันสวยอะคือมันวางแล้วมันดูแบบเฮ้ย match มากกับบ้านของเรากับครัวของเรา เนาะน่ารัก
Summer day, you're like the scent of coffee brewing.
อีกเรื่องหนึ่งที่อันเนี้ยคือตอนแรกอะประตูเนี้ยประตูที่มาจะเป็นประตูแบบปิดทึบใช่ไหมคะ แต่ด้วยความที่แบบเอ้ยถ้าปกติมันก็แบบใช้งานได้ทั่วไป แต่เราเป็นประเภทที่ว่าชอบแสงธรรมชาติแบบเยอะๆเวลาถ่ายงานด้วยเนาะมันก็ได้แบบเข้ามาเต็มๆเราก็เลยเปลี่ยนประตู เอ่อซึ่งแบรนด์เนี้ยค่อนข้างที่จะแบบทำประตูดีมากคือทำให้เราหมดเลยอะคือเราให้เขาทำทั้งประตู หน้าบ้าน ประตูคาเฟ่แล้วก็ประตูส่วนนี้ คือเปลี่ยนเป็นแบบใสทั้งบาน ระบบล็อกเขาก็โอเค แล้วก็แบบปิดแบบหนึบหนับ แบบเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ปั้งอะมันแน่นอะส่วนอันนี้เราก็ใช้ฟิล์มของ สาม เอ็ม มันไม่ใช่ฟิล์มกรองแสงนะ เป็นฟิล์มเหมือนพรางสายตาค่ะของ สาม เอ็ม พอมาติดทับอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราไม่อยากจะใช้ฟิล์มเข้ม เพราะว่าในเมื่อเราต้องการที่จะเป็นแบบใช้แสงธรรมชาติแล้วเงี้ยแล้วก็แค่แบบเออเอาไว้บังสายตาพอ โอเค จบกันแล้วที่ครัว ทีนี้ อี พี สอง เราจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันอีก อี พี หนึ่งนะคะ
You're like a song that I sing in the morning on a perfect holiday. You're like the warmth of the sun on my skin when clouds look gray. You're like the joy of a trip that is coming.
Mom Diary.